นักเรียนที่มีผลการเรียนดีอันดับหนึ่ง นายเด่นดนัยปราบคนชั่ว นักเรียนที่มีผลการเรียนดีอันดับสอง นายบดินทร์อินปัญญา นักเรียนที่มีผลการเรียนดีอันดับสาม นางสาวชยาพรกุลสุวรรณ นายอนันต์ขันวิชัย นายเอกพลชอบศิลป์ นายสุรเชษฐ์ทองมารัง นางสาวกรกนกสุพิพัฒน์โมรี นางสาวกอแก้วสังวง นางสาวกัญญรัตน์ศรีหปัญญา นางสาวจิรพรปรีชา นางสาวจิราพรประดับแก้ว นางสาวสุรรัตน์ผิวทอง นางสาวทิพนภานามวงศา นางสาวธนิฐาฝั่งไทยสงฆ์ นางสาวนิชานันท์มีแก้ว นางสาววิไลวรรณไตรเลิศ นางสาวอรการโสภากุล นางสาวอรวรรณลาสิงห์ นางสาวกัญญรัตน์ศรีสว่าง นายพัชรพลเครือเกาะ
นายเจษฎาพรวงเทพ นายณชพลรักษาภักดี นายณัฐพลหอมสมบัติ นายณัฐภูมิสมเพชร นายณัฐวุฒิวงศ์อ่อน นายเด่นนภาสาลิแสง นายทวีโชคอาสาชาติ นายธนทรอ่อนศรี นายธนพลเมืองดี นายธีรพัฒน์วันดี นายพงศกรวงจันทร์ นายพรมาดีสุขสำราญ นายสุรินทร์นามวงศา นายสุวรรณดีใจเบา นายอัศนัยบุญสาย นางสาวกนิกาวงคำพระ นางสาวกฤษณาคุณทวงศ์ นางสาวกิ่งกนกเที่ยงพัก นางสาวคุณัญญาอัธชน นางสาวจุฑาทิพย์ติวรุ่งเรือง นางสาวชลดาบรรหาราช นางสาวปิยนุช ผานิบุตร นางสาวพิจิตาสิงห์การ นางสาวพันธิลาศรีชัยมูล นางสาววิริยาปัญญาแสง นางสาวสิริวัลผงอ้วน นางสาวสุกัญญาประดับแก้ว นางสาวอาทิตยาณเสรี นายวายุทีสันเทีย นางสาวสิทธิวรรณนวลทอง นายกิติพงษ์จันปัญญา นายระพีพัฒน์ปาทานพันธ์